ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยผมเราเนี่ยกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมซึ่งของนี้นะผมที่ผมพามารับกันนะคือ Wimbledon Umbrella Hat นะผมหรือว่าหมวกร่มวันนี้นั่นเองนะผมของชิ้นนี้นะครับแจกได้กันทั้งหมด สามหมื่น ชิ้นนะผมและตอนนี้เนี่ยของออกไปเพียงแค่เจ็ดร้อยชิ้นเท่านั้นเองนะครับส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นเอานี้นะคือ map WimbleWorld Tennis นั่นเองนะผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ เอาแล้วผมหลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest วันนี้นั้นเพื่อนนี่เลยครับผมร่มวันนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตรอ map ก่อนแป๊บนึงแล้วกันนั้นเพื่อน quest ของเราผมมีด้วยกันทั้งหมดแค่สามอย่างนั้นเพื่อนอย่างแรกนะผมก็คือการหาของนะผม scavenger hunt ตรงนี้นั้นเพื่อนก็คือการหานกทางด้านขวามือทั้งหมดหกตัวนั่นแหละครับผมแล้วก็อย่างที่สองนะผมก็คือการ shoot ในโหมด Card Cannon mini game นะผมอันนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนไปทำนะผมแล้วก็อย่างที่สามเนี่ยเพื่อนๆต้อง on เวลาเป็นจำนวนยี่สิบนาทีแค่นี้เองนั้นเพื่อนอ่ะส่วนวิธีการทำนะขั้นตอนแรกนั้นเพื่อนนกนะผมผมจะพาเพื่อนไปดูในส่วนของนกก่อนเลยละกันนะผมผมไม่แน่ใจว่านกแต่ละตัวเนี่ยมันเกิดที่เดียวกันหรือเปล่านะเอ่อเมื่อกี้ผมเอาตัวหลักเข้ามาทำอ่ะน่าจะที่เดียวกันนั้นเพื่อนตัวแรกจะเป็นตัวนี้ละกันนะครับผม อ่ะอันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวที่สองต่อเลยอยู่ข้างในนี้นะเพื่อน โอเคแล้วก็ต่อไปครับผมตัวที่สามนะผมผมจะไปไวๆเลยละกันนั้นเพื่อน โอเคต่อไปตัวที่สี่จะอยู่ข้างในโดมตรงนี้นะผมวิ่งเข้าไปได้เลย โอเคแล้วก็อันที่ห้านั้นเพื่อน อ่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายครับผม โอเคเรียบร้อยครับผมจากนั้นเพื่อนๆจะได้รับแบตมาทางด้านขวามืออย่างนี้นั้นเพื่อนอ่ะขออนุญาตกลับไปดู quest ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม โอเคพอมาถึงตรงนี้นั้นเพื่อนอ่ะ quest ของเพื่อนนะผมอันที่หนึ่งเนี่ยก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมอันนี้ตัวหลักผมเนี่ยไม่ได้อัดคลิปไว้เดี๋ยวผมกลับไปที่ตัวหลักของผมแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะหลังจากที่กลับมาตัวหลักนั้นเพื่อนแล้วก็อีกสอง quest ที่เหลือนะผมสอง quest ที่เหลือเนี่ยในการเล่นนะผมอ้าวเวลา reset อ่ะเพื่อนๆอย่าออกเกมแล้วกันนะผมเข้ามาใหม่เวลาเป็นศูนย์เลยอ่ะส่วน quest ที่สองนั้นเพื่อน return สามสิบช็อตตรงนี้นั้นเพื่อนอันนี้นะผมให้เพื่อนหาไอ้ตรงเน็ตตรงนี้นะผมอันไหนก็ได้นั้นเพื่อนผมย้ำว่าอันไหนก็ได้ผมจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนวิ่งมาตรงนี้ปึ๊บ อ่ะแค่นี้ผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นโหมด cannon นะผมเพื่อนๆกด play match ตรงนี้ได้เลยผมกดเริ่มได้เลยอ่ะโดยแมตช์อันนี้นั้นเพื่อนอันนี้เพื่อนๆต้องทำการตีลูกแบตนั่นเองนะผมอ่ะปึ๊บ ปั๊บอันนี้นะผมเพื่อนๆคนไหนที่รับไม่ทันก็ไม่เป็นไรนั้นเพื่อนเพื่อนๆก็แค่เข้าไปเล่นใหม่อีกหนึ่งรอบแค่นั้นเองนะผมก็รับไปเรื่อยให้มันครบสามสิบลูกนั้นเพื่อน โอเคเรียบร้อยครับผมน่าจะครบสามสิบลูกนั้นเพื่อนอ่ะขอกลับวิ่งไปดูก่อนเลยละกันเอา วาร์ป วาร์ปชัดๆอ่านี่เลยครับผมเพราะคนไหนที่ตีครบสามสิบลูกเนี่ยเพื่อนๆก็จะขึ้นแบบผมตอนนี้แล้วนั่นเองนั้นเพื่อนอ่ะเสร็จแล้วเหมือนเดิมละกันนะผมเดี๋ยวนี้ผมจะรอประมาณอีกยี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนรับของเลยละกันนะครับอ่ะโอเคครับผมเรียบร้อยครับผมหลังจากที่ผมออนมายี่สิบนาทีก็กดเคลมตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเข้าโอเค อ่ะกดรับได้เลยนั้นเพื่อน โอเคครับผมจากนั้นเหมือนเดิมแล้วกันนะผมผมขออนุญาตออกไปดูสักนิดแล้วกันว่าเราเนี่ยได้เลขที่เท่าไหร่แล้วหน้าตาหลังใส่เป็นยังไงนะครับ เขาจะอยู่ในส่วนของ accessory ส่วนหัวนั่นเองนั้นเพื่อนอันนี้เลยครับผมอาจจะกดใส่ได้เลยปั๊บ อ้าวหัวเกินอ่ะถอดนี้ก่อนก่อนปั๊บโอเคหัวล่มอย่างนี้นั้นเพื่อนโคตรน่าเกลียดอ่ะดูเลขก่อนเลยครับผมเลขที่ออกคือ โอเคครับผมเก้าแปดศูนย์ก็เท่ากับว่ายังเหลืออีก สองหมื่น กว่าชิ้นเลยนั้นเพื่อนใครที่จะทำของชิ้นนี้ยังไงเห็นคลิปนี้หลังเดือนหนึ่งยังไงก็อย่าลืมมาเช็คของกันดูได้นะผมว่าของเนี่ยหมดหรือยังนะครับเอาละผมสำหรับวันนี้นั้นเพื่อนก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนะผมเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยครับผมแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะพาเพื่อนไปรับเกมอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะ